Ginrin Kohaku ครับ ปลาคุณภาพสูงจาก Momotaro Koi Farm นะฮะ เป็นสาย Ginrin ที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมากๆนะฮะ ขนาดปัจจุบัน ยี่สิบสาม เซนติเมตรครับ pattern เป็นลักษณะมารูเต็งนะฮะ ตำแหน่งมารูเต็งต้องบอกว่ามีเสน่ห์มาก เต็มกระบาลน้องเลยทีเดียวนะฮะมารูเต็ง ปลายข้อหางมีแดงชิ้นเล็กมาปิดที่ข้อหางให้นะฮะ สมบูรณ์แบบลงตัวฮะปลาตัวนี้เป็นปลาอนาคตดีมากๆอีกตัวหนึ่งจากโมโมทาโร่นะฮะ เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยนะฮะที่เป็นประเภท Ginrin เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยโดยมากจะอยู่ที่ยี่อ่าโดยโดยมากจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะตัวนี้ทะลุไป ยี่สิบสาม นะฮะ แล้วก็มี โครงสร้างที่สมบูรณ์แบบมากฮะดูนะฮะปาก กะโหลกไหล่ไหล่เนี่ยกว้างนะฮะรับกันมากเลยกับปากที่ใหญ่นะฮะเห็นไหมฮะ ปากใหญ่กะโหลกใหญ่นะฮะไหล่กว้าง smooth มากฮะตลอดถึงข้อหางเลยนะฮะเรื่องของโครงสร้าง เป็นปลาที่เหมาะทั้ง เก็บ condition ลงงานประกวดและเป็นปลาที่เหมาะกับการเลี้ยงเป็นปลาดีคู่บ่อระยะยาวๆนะปลาตัวนี้ ว่ายในบ่อสวยงามฮะมีเสน่ห์มากฮะ เป็น Ginrin ที่น่าเลี้ยงมากๆฮะปลาตัวนี้ ปลาดีคุณภาพสูงนะฮะ ผิวพรรณดี แดงในสม่ำเสมอกันทุกผืนนะฮะผืนใหญ่ตรงกลางซิกแซกลวดลายสลับไปมานะฮะไม่ได้เป็นผืนที่ทื่อนะฮะ แล้วก็ชิ้นเล็กที่ข้อหางก็เช่นกันมาปิด แล้วก็แดงที่เป็นลักษณะมรุเต็งตรง กะโหลกเนี่ยเต็มกระบาลเลยนะฮะ สมบูรณ์แบบมากฮะปลาตัวนี้เพื่อนๆที่หา ปลาที่เป็นโคกุประเภท Ginrin นะครับ แต่ condition ส่งโรงงานประกวดก็ดีนะฮะปลาตัวนี้รวมถึงจะเลี้ยงระยะยาวคู่กับบ่อก็เป็นปลาที่ดีในอนาคตอีกตัวหนึ่งทีเดียวนะฮะของโมโมทาโร่นะฮะ ยี่สิบสามเซนติเมตรฮะปลาตัวไซส์คุณภาพดีครับ Rayong koi ครับ